สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุสุสุขคนครับ วันนี้มารีวิวการ เบิ่งตะข่ายครับ นี่ครับของเก่าครับผม นี่ครับ ผมมีขาตั้งครับ นี่ครับตะข่ายของเก่าครับผม ตัดออกครับ นี่ครับสองอันนี้ครับผมเปลี่ยนทั้งสองด้านนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เจ้าสารที่โหดครับผม นกมันพลิกออกได้ครับ ผมมาสังเกตมาวิจัยเบิ่งแล้วครับผมนกมันหลุดนอนยังนอนเขาเจ้าเจ้าสารที่ครับแค่สอง แค่สี่เส้นห้าเส้นเองครับ นี่ครับ นี่ผมสารเปลี่ยนใหม่มือครับ แล้วผมจะบอกวิธีสารครับ นี่ครับผม ผมเอาแปกรัด เสาหลักมันนี่เอาแค่แปดเองนี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ เสาครับเอิ้นเสาครับผมช่วงนี้ครับผมจะเอาแปดแปดเสาครับ สารแปดเสาแล้วผมจะมาเอาแขเลยครับนี่ครับผม ผมจะเอาแขเลยครับสามแขครับ นี่ครับ เราก็สารมาได้สองสามตาเราก็ไม่ยุ่มครับสองตาเอาตาหนึ่งครับ สองตาเอาตาหนึ่งครับผม มันจะเป็นถุงอยู่กลางเลยครับพอเนี่ยครับ นี่ครับมันจะเป็นถุงตรงนี้เลยครับ หมองนกเหยียบเลยครับ นี่ครับหมองมือผมจับนี่ครับมันจะเป็นถุงครับ เนี่ยว่าหลายเด้ครับ เท้าหย่อครับผม สองตาเอาตาหนึ่งครับผมสารลงมาได้สามตาครับ ตาเฟี้ยงก็เอา สองตาเอาตาหนึ่งเลยครับนี่ครับผม นี่ครับ สารลงมาห่อนี่ก็ สามตาครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับผม สองตาผมเดี๋ยวตาหนึ่งครับ นี่ครับผม นี่ครับ ที่สารครับ นี่ครับ เราผมจะบอกวิธีสารอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ครับมันหลุดครับ นี่ครับปะเนียดแต่ของเก่ามันครับ หลุดครับ ผมก็เปลี่ยนออกเลยครับผมตัดออกเลยครับ นี่ครับ สารเอาไหมครับผม นี่ครับ แต่ของผมจะห่างครับสามนิ้วกว่าครับผมนี่ครับ บ่มีหลุดครับ รับรองเลยครับ นี่ครับ บ่มีหลุดครับผม นี่ครับ ได้เส้นใหญ่บ่มีครับผม ได้ ซิดเบ็ดไหมครับผมซิดปลาไหมครับผมมาสานไหมครับนี่ไหม นี่ครับ มาสานเบิ่งครับ นี่ครับห้างครับผมสานห้างครับแปดเส้นได้ครับ ผมว่าแปดลักครับ จากสานนี่ผมจะเอาแขซะที่แรกเลยครับเอาสามแขครับเรามายุ่ม ช่วงสามตานี่ครับมันจะเป็นถุงรู มันจะเป็นถุงอยู่ช่วงนี้ครับเป็นกระเป๋าเลยครับ ทุกหลังนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับผมจะสานใส่ใหม่หมดเลยครับลองเห็ดลองเบิ่งนะครับ พะเนียดที่ว่ามันตบหลุดตบพลาดที่ว่ามันเป็นบ่เป็นถุงอะครับ แต่คายมันตึงมันก็พลิกออกได้ครับผม แล้วผมจะบอกวิธีสานอีกรอบนึงครับ แบ่งปันปันไปครับผม เอาลองไปเห็ดลองเบิ่งครับชื่นชอบก็เห็ดเบิ่งครับ เอฟ ซี ท่านใดก็ได้หรืออาจารย์ท่านใดก็สนใจก็เฮ็ดเบิ่งลองเบิ่งครับผม ผมเฮ็ดมาหลายหลังแล้วครับ แต่ก่อนผม ใส่ของเขาเจ้ามันใส่แล้วมันหลุดไหมครับนี่ไหม นี่ครับมันหลุดครับผมก็ได้ทัก ตัดออกเปลี่ยนใหม่ครับผมนี่ครับตัดออกเลยครับ ครับ สานใหม่ครับผม จะบอกวิธีสานนะครับเนาะ แล้วคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งครับผม เปลี่ยนตะไคร้เราจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ สานเปลี่ยนตะไคร้เราไปลองเลยครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนั่นด้วยนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผม สนับสนุนกันไปครับผมให้กำลังใจกันครับ มีแนวใดก็มาลงให้พี่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับระยะจากเปลี่ยนของ ของเก่าออกแล้วก็สิเอา ตะข่ายตัวใหม่ตัวนี้ครับที่สานแล้วนี่เราเดี๋ยวไป ไล่เบิ่งครับเทสเบิ่งว่ามัน สิพลาดบ่ครับติดตามเบิ่งครับผมสวัสดีครับ ขอรวมครับ ผมมากับพวกคู่ครับเบิ้งครับ เรียบร้อยครับ เบิ่งกันครับ เตรียมแล้วครับเบิ่งนะครับ เรียบร้อยครับ แต้มสองของมันนี้ครับวันนี้เขาเร็วมากครับผม ก็ขึ้นเมื่อกี้ก็เดินมานี่ครับผม เอาไปเบิ่งกันครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ อะไรครับผม โอ้ ลงกันครับ เล่มสองครับเจ้าเพชรเงินครับผม ลูกนกอีกแล้วครับ โอ้ ลายว่าท่านมีเลยครับผม ลูกแก่ครับ นะครับ แต้มสองของเจ้าเพชรขาวครับ ลูกแก่ครับผม นี่ครับ ลายว่าท่านนี่มีครับผม ครับ เพชรขาวครับผม แก้วให้เบิ้งครับ นี่ครับผม แต้มสองครับ นี่ครับหยดแสงน้อยครับผม ลูกนกครับลูกแก่ครับผม ตัวผู้ครับเบิ้งแล้วครับ นกหานกหน่อยครับผม คาบดีอยู่ครับ เอา เอาเป็นกันเลยอืมอืม อืมอืม อืม คลิปนี้ฝากไว้สักนิดนะครับผม งามอยู่ครับลูกนกตัวนี้ครับ นี่ฝากไว้สักนิดนะครับผมสวัสดีครับ